นิทานอีสปเรื่องหมีกับฝูงผึ้ง ณ ป่าแห่งหนึ่งมีหมีตัวหนึ่งกำลังหิวเนื่องจากไม่ได้กินอาหารมาหลายวัน ทันใดนั้นมันหันไปเห็นรังผึ้งขนาดใหญ่บนต้นไม้ จึงหันไปฉีกกินอย่างตะกละตะกลาม มันเพลิดเพลินกับการกินจนไม่ทันระวังตัวจึงถูกผึ้งต่อย โอยเจ้าผึ้งพวกนี้ ข้าจะทำลายพวกเจ้าให้หมดเลย เจ้าหมีพูดด้วยความโกรธแค้น มันออกทำลายรังผึ้งทั้งป่าเพื่อเป็นการระบายอารมณ์ เมื่อฝูงผึ้งทั้งหลายเห็นพฤติกรรมของเจ้าหมีก็รวมตัวกันบินเข้าไปรุมต่อยเจ้าหมีอันธพาล สร้างความเจ็บปวดให้มันเป็นอย่างมาก เจ้าหมีได้แต่ร้องโอดครวญกับตัวเองว่า เพราะความอารมณ์ร้ายขาดสติของตัวข้าเองแท้ๆที่ทำให้ต้องมานั่งเจ็บปวดเช่นนี้ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ควรฟังคำเตือนของผู้อื่นก่อนที่ภัยจะมาถึงตัว พุทธภาษิตโกโททุมเมทโคจโร ความโกรธเป็นอารมณ์ของคนมีปัญญาทราม ก็จบกันไปแล้วกับเรื่องราวในวันนี้ที่เรานำมาเล่าให้เพื่อนๆได้ฟังกัน สนุกกันหรือเปล่า ถ้าหากถูกใจแล้วล่ะก็ ช่วยกันกดติดตาม กดถูกใจ กดแชร์กันเยอะๆเพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราได้เลย แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวใหม่ๆของเรา สุดท้ายนี้ถ้าหากมีข้อผิดพลาดประการใด ก็เข้ามาแนะนำติชมกันได้เลย ส่วนในวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ